เฮ้ย มีศพคนลอยอยู่ด้วย ศพมันกำลังไหลมาหากูอะ แล้วศพมันกำลังไหลมาหากูอะ อ้าวไอ้เหี้ยนั่นบักตาย อ้าว ใช่ปะ ใช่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 เออ
เขาบอกบากตาย น่าใช่เนี่ย
ศพลอยมาหากูแล้วศพลอยมาหากูแล้วศพลอยมาหากูแล้วศพมันลอยมาหากูแล้ว
สงสารมันเยอะ
บักตายก็จบจริงนะอุ้ยยูซี่ด้วยว่ายมาเลยหมดแล้วไม่มีตัวละ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสติมีครรภ์ควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกิน 180 ปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดู
เพดานเพดาน
คาบิว
แปะเพดานจะแตก
คาบิวคาบิว
ขาละ
เพดานจะแตกแล้วอาจารย์
แปะบิวไหม โอเค
สวยแตกแล้ว
ไปแล้ว
ไปบิวเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมอบให้แล้ว
โอเคบอสมอบดิ
มอบให้พี่เบนซ์ มอบให้ละมอบให้ทุกคนละ
ไอ้บิวบิวตรงนั้นใครอ่ะพังทิ้งนะ
ไอ้ของกูของกูของกู
มอบแล้วมอบแล้ว
ปล่อยแม่งอะ เข้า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 แล้วอุดก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงลากบิวมา
เอานี่เอา
อุ้ยมาดูนี่นี่นี่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วตรงนั้นอะ
ของเยอะโอ้โหเลย
บอสบอสบอสมอบเตียงให้แบมหน่อยบอสมอบเตียงให้พี่แบมเขาหน่อย ให้มาช่วยคนหน่อย
มอบไอ้ผมวางไว้แล้วผมวางไว้แล้ว เฮ้ยของไปเยอะเกิน
ขนหมดปะ
ไม่หมดหรอก
ผมขนได้
ขนชุดดุไปด้วยนะ
โอ้เต็ม โอ้น้ำมัน93
อุ้ยหิว
ของเยอะมากพี่ผมเต็มแล้ว
พี่เยอะจริงพี่ของแร่แร่ด้วย
กูเก็บอะไรมา1,300อะ รอบแรกอะ
เฮ้ยผมครับไอ้นี่เตาผิงผมเล่นเตาผิง
เอาดิเอาดิครับเตาผิงแล้วเก็บของให้เต็มเลย เขาล็อกกูเองเนี่ย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ทำดิทำดิทำดิ ทำดิทำดิทำดิ มึงทำประตูสองไม่ได้เหรอทำไมต้องทำประตูอันน้อยวะ เดี๋ยวกูจะไปเลทเสร็จแล้วกูไปมอบบิวให้แบมดีกว่า ชามามาซิตา จะชวนเธอไปมาลากัญชา เมากัญชาเลยทุกวัน
ตอนนี้ผมทำสามต่ำ เฮ้ยใจเย็นคุณลุง
เฮ้ยเฮียไม่แตกได้ไงอะ
ซ่อม
ซ่อมก็เฮียละเอาแบตต่ำ
มัน บ้านถึกอ่ะ
แตก อีกตัวหนึ่งนะพี่วางอีกตัวนึงอ๋อชุบเฉยไอ้เหี้ยนี่
แตก
ยิงดิ
พี่เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เออยิง
พี่เบน
เฮ้ยมันแปะระเบิดพี่เบนซ์ลงมามันแปะระเบิดหลังพี่ใช่เปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
เดี๋ยวผมแทงให้พี่เดี๋ยวผมไม่นี่
ไม่มึงอย่าขึ้นมาหมดอย่า
ประตูไม่จะล็อกนะ อ๋อ ดิบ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  เอา
อีหลบดี
ไอ้เหี้ย
ก็หลบอยู่
พี่เบน สามลูก ถึงห้อง
โอ้ไม่ทันละ ไอเบลตายเหรอ
ผมโดนลูกศรอัดผมโดนลูกศรอัดหน้าพี่เหี้ย
หวยเอ้ย
มัน
มันจริง
บอกคนยึดแม่ง
เมื่อกี้บิวอยู่ข้างหลัง
ผมไหลเข้าไปแล้วพี่บิวข้างหลัง
กูเห็นแล้วมันติดมึงอะแน่เมื่อกี้กูจะเอื้อมมือแปะบิวอะมันติดมึงมึงอุดมึงบังกูอะ
มันเลื้อยข้างบนพี่มันเลื้อยข้างบนโอ้ปิดเลยไอ้เหี้ย
เอาบันไดมาเอาบันไดมามันติดมึงอะกูบอกให้รออยู่ข้างหลังกูจะเข้าไปแปะอยู่แล้วมันติดมึงอะมันติดมันแปะไม่ถึง
ไม่รู้อะ
เอ้ยก็บอกอยู่อย่าขึ้นไปกูเอง กี้กูง้างแปะแล้วกูติดมึงอะกูเข้าไปแปะไม่ถึงไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็โดดกระโดดกระโดดไปติดมึงอยู่น่ะ
ดิบดิบ
ผมแม่งแม็กเดียวแม่งรูดหมดไม่ได้เหี้ย
มึง ถ้าไม่ติดมึงเมื่อกี้นี้ได้บิวแล้ว เว้ยเอ้ย บอกอยู่อย่าขึ้นมา เอาเรื่องครับระเบิดก่อน20 ลูกเลยทีนี้ กดไว้กดไว้ข้างบนมันกี่ชั้น ขุดข้างบนได้ไหมถ้าขุดข้างบนลงมาแล้วก็แปะเพดานไอ้แปะเพดานแล้วก็แปะบิวได้เลยนั่นน่ะ ใช่ไหม
ได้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 
เอานี่มาบันไดมาเอาบันไดมา
ข้างบน อ๋อพี่บ้านมันชั้นบนพี่10 ลูกสิบลูกถึงห้องบิว
กูรู้แล้วก็รู้แล้วไงก็ถึงบอกนี่ไง เอาบันไดมาบอกแล้วเราถึงเอาบันไดมาเยอะไง คิดแล้วคิดไว้แล้วจอนกดบนไว้กดบนไว้ จอนกดบนไว้
จำได้แล้วตอน
เดี๋ยวเบงกับบอสลงเอง
ผมเข้าไป
ไอ้บอสมาแบ่งระเบิดไปคนละ2 ลูก
โอเค
แปะบิวอย่างเดียวนะหน้าที่คือแปะบิวอย่างเดียวแปะบิวปุ๊บชนะเลย
เออรู้แล้ว
มาเอาระเบิดไปเอาไปเอา
เอามาสองลูกพอ
เนี่ย
แปะเตรียมตัวปีนนะ
มันตายแล้วพี่มันตายแล้วมันตายตอนไหน
ปีนฝั่งหลังปีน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 หลังเอาหลังเอาหลัง นั่นแหละ
เฮ้ยเหี้ยมันแปะแทนมันแปะ
บิวมันอยู่ตรงนี้กูเห็นนะอยู่ตรงกลางอะอยู่ไม่ได้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงมุมอะ
ขวา มุมขวาพี่ แต่มุมซ้ายผม
เห็นแล้ว ขุดบอส
นั่นแหละตรงที่พี่ยืนอะ
เลดเลยไหม
ขุดขุดขุดใจเย็น
หลบดิ
เด่นเลย
ขุดขุดขุดใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็นดิ
เลดไปเลยเสียเวลา มันรู้ดิเลดไปเลย
โอเค ผมแรกนะ เฮ้ยเนี่ยบิว
แปะแปะแปะ
จบจบจบชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะละจบจบสวยน้อง
ผมลื้อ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 
หรือ เลยหรือเลยหรือฐานเลย
อ๋อมึงจะอุดอะไรฮะมึงจะอุดอะไรฮะ
มันเป็นบิวนู่นแล้วไอ้หนู
ฮะ มึงจะอุดอะไรวะฮะ
มันเป็นบิ้วผมแล้ว
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเอายังเหลือ งง
งงอะดิงงอะดิ
งงอะดิ
สวยสวย
เจอไอ้บอสดีฟเจอไอ้บอสดีฟนะเจอไอ้บอสดีฟนะเจอบอสดีฟนะ
บอกแล้วไอ้เหี้ยเลทไปเลยไอ้เหี้ยมวยแต่มาขุดนั่งขุดยิบหายไม่ทันแดกหรอก
อุ้ยของเยอะอุ้ยของบั๊กอ้าวพี่จอน
โอ้ของเยอะแค่เยอะแค่เยอะ
พี่จอนเคลียร์นะของบั๊กนะของบั๊กชั้นสอง
บากาอากาศน่ะเห็นไหมน่ะจอนมึงวางดิ
วางเลยต่อไปเก็บเลย
วางนี่นะมึงเห็นไหมน่ะของลอยกลางอากาศเต็มเลยน่ะ วางฐานนี่จอน เออ
เออทำขึ้นไปอ่ะเออ
เฮ้ยมันทับของจอน
เดี๋ยวรื้อเดี๋ยวรื้อเดี๋ยวรื้อใหม่
ไอ้แม่งเฮ้ย
เหยียบโคตรปั่นอ่ะ
อ๋อมันต้องวางตู้พี่
อะไรนะ
ที่แปะได้เลยมันไม่ติดบิวผม
โอเค
นี่ไงเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
โอเคโอเคโอเคทำฐานแบนๆดิทำเป็น อีกละ
ไอ้เหี้ยกดผิด
โอ้
ไอ้อันนี้ได้นี่ได้นี่ไงนี่นี่นี่
เฮ้ยกลมือไอ้เหี้ย ทำเป็นแบนทำเป็นแบน
นี่ไงทำเป็นเนี่ย
เออ
เอ้ยติดบิวแล้วไอ้เหี้ย
ติดบิวละไอ้จอน
โอ้
ปึ๊บ ไม่มีอะไร มาจอนมาเร็วมาบิวมาทำเป็นแบนดิ
อุ้ยล่วงไอ้เหี้ย
ทำเป็นแบนนี่จอนเป็นแบนต่อไป
รับไม่ไหวรับอันนี้ไม่ไหว
เอาพี่ก็ไปทำข้างล่างดิเออเนี่ย
เออ
เอาทำต่อไปดีพี่
มันรับไม่ไหวมันต้องไปทำข้างล่างเพิ่มอีก
ตรงนี้ทำต่อได้ทำตรงนี้ถ้าทำต่อบล็อกเนี้ยได้
มันก็ไม่
ผมมอบบิวให้แล้วกัน
เออเร็วๆ มาให้กูน่ะเดี๋ยวกูทำเอง
ยังปั่นเลยเหี้ยแม่งยืนอยู่โคตรเยอะ
ใช่ไหม
เดี๋ยว มอบยัง
เอาเลย
ไม่ติดกูเลยเนี่ย
สามอ่ะ สามอันอ่ะครับนี่
ยังไม่ติดกูเลยกูยังใช้ไม่ได้เลยเนี่ยไหนอะเนี่ย
ไม่มันมอบระยะไกลได้พี่ก็เลือกดีขวามือ
มึงก็เลือกดิเออเลือกดิ
กดบิวขวามือเห็นป่ะมันจะมอบให้ได้ทุกบิวเลย
มอบให้หมดเลยสามอัน
มันขึ้นที่ไหนล่ะจอน
วิ่งไปมอบที่สามอยู่
ไอ้วิ่ง
เอาง่ายจอนพังทิ้งพังบิวทิ้งให้หมด
เออจบจอนพังบิวซะเออได้ละ
เฮ้ยไม่ทันแล้วเขามอบแล้วเชี่ยเกิน
ไอ้บอสทำไม่ต้องกูทำเอง
เฮ้ยปอกเก็บเสียงไอ้เหี้ยหูเหล็กโคตรเยอะพี่หู ไฮ110
โหยเหี้ยเด็กเยอะอยู่วะ
ของอย่างแน่น
มีอีกวะข้างบนอะหมดแล้วมั้ง
อุ้ยพี่มาดู บิวนี่บิวนี่ ของเยอะ
ไหนไหนบิว
นี่ของเยอะหินเป็นล้าน
นี่เหรอ
บัตรเยอะพี่บัตรเยอะบัตรเยอะไอ้เหี้ยนี่เดินบัตรอย่างเดียวเลย
โอ้ยบัตรฟ้า แตกไปแล้วไอ้เหี้ย
บัตรม่วงก็มีบัตรม่วงก็มี
บัตรม่วงเหรอ มึงเก็บไปแล้วเหรอ
บัตรม่วงเต็ม
โอเค
บัตรม่วงเต็มบัตรฟ้าเต็มยืนผม
เต็มเลยตัวผมอะบันไดอะ
โอเค ไป
อุ้ยมาเก็บแร่ตรงนี้ก่อนโอ้แร่เยอะพี่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ เต็ม
ตื่นเต้นอีกอะ <laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบอดนึกว่าคนแอบหลังต้นไม้
กูเก็บมาทำไมอ่ะ
ไปแล้ว เดี๋ยวผมมาเอาใหม่ ของเต็ม แม่งเราไปหาที่อื่นพี่ที่ความจริงที่บ้านแม่งคนรวย
ข้างล่างเป็นเหล็กปะวะ ไม่รู้อะแต่จะเหล็กข้างบนอะมาดิขึ้นมาสองคน ไอจอนให้จอนขึ้นมาก็ได้เบลหรือเบลมึงจะขึ้น
เอาไอ้เหี้ยผมฟันเตาทิ้งไปแล้วเมื่อกี้ลืม
ใคร
ไม่
เนี่ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นมาสองคน
เดี๋ยว
ใครจะขึ้น
ไปเดี๋ยวผมครบ
จอ
เออ
ผมครบล่างผมครบล่าง
เออได้นั่ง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 
นั่งดิ นั่งเดี๋ยวตัดล่างเลย
ทำที่ยืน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 ให้กูก่อน จบละ นั่งก่อนนั่งก่อนพอกูกระโดดปุ๊บแล้วยืน ยืน กูไปละ
วิ่ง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  รัวเลยนะ
เอายังเอายังเอายัง
เอาเลยรออยู่รู้มันก็เอาก็เอา นี่ไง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 
รอก่อนรอก่อน
นี่ มันอัพอยู่เลย
มันยังไม่อัพมันยังไม่อัพเพดานมันยังไม่อัพเพดานกูรอเหล็กมันหมดก่อน โอเคมันน่าจะหมดละ
เฮ้ย หมดไอ้เหี้ยแล้ว อุ้ย นี่ไง เฮ้ยพี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจู่โจมเลย
ระเบิด เบลระเบิดหนู
เห็นแล้วเห็นแล้ว จู่โจม หน่วยจู่โจม
อุ๊ย
ติดบิวจอน
อะไร 900อะไร900น้ำมัน200สวย
ไม่ใช่บิวผมไม่ใช่บิวผมไม่ใช่บิวผม
บิวกู บิวกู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  จอนเข้ามาจอน
บิวพี่ได้ไง
กูว่าแล้วว่ามันต้องอัพข้างล่าง กูว่าแล้วมันต้องอัพข้างล่างไอ้เหี้ย อุ้ยแร่เยอะมากเลย อุ้ยเหล็กไฮ100 กว่า
เป็นไม่จะไปไหมพี่
โอ้โห เนี่ยแร่ที่ยังเผาอยู่อ่ะแบบเป็นหมื่นอ่ะเหล็กอ่ะ
เอาไปเลยพี่
อุ้ย ทำเยอะ เด็กเดินกับโอ้โหสปริง10อันสวย สปริง14อันสวย
แต่บ้านนะหน้าเลดพี่เหี้ยคนเยอะจัดเลย
ก็ใช่ไงก็บอกให้แบมค้าของว่า ขังไอ้เหี้ยจอนแม่งเลยสัตว์
เดี๋ยวมันเดทใหม่ พี่ผมติด
<laughs> ยังปั่นนะ เหี้ยจอน พี่ผมติด
ตบมันทีเดียวตายเลยไอ้เหี้ยนะ มันไปยืนใกล้บอทไงแล้วยิงผมอ่ะลูดหลังผมอ่ะแล้วผมยิงมันคืน
มันยังไม่ออนมันยังไม่ออนมันยังไม่ออน
ออก
เอาไงเลดผนังเดียวหรือจะมันต้องเปิดอะแต่ถ้าเปิดอะระเบิดไม่พอ
เล ดผนังเลยพี่ ผนังที่ส่องไว้เมื่อกี้
ส องผนังนี่
เดี๋ยวตรงนี้เราก็ขุดเอาเนี่ย อ๋อไม่ได้ขุดไม่ได้เฮ้ย
หน้าสั่นกันเลยทีเดียวเชียว
เก็บแห้งแล้วไม่แก้วิ่งเข้าไป ปีใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
ปีใหม่เริ่มขึ้นราคาไง
สี่ลูกได้
บิวไม่มี จบละเบล
จ่าไม่ให้ผมยิงอ่ะ
ดินปืน 500
รู้ไง
บอดี้เอเค
ไม่ได้บิวเหรอ
ไม่ได้ ไม่สโคบบานเลยว่ะไอ้เหี้ย เก็บสโคบก่อน
โอ้โหลูกกระสุนไอ้เหี้ยเนี่ยพกเยอะชิบหายเลยในตัวมันอ่ะ
ได้บอดี้พามอสด้วย
มันครับเตาไปเยอะมากเลยนะพี่
บิวอยู่ไหนเหอะไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้ววิวอ่ะปล่อยให้เด็กมันเล่น
พี่ครับเตาเยอะมากเลยพี่แรงน้ำมันมันเยอะล้นเลยเนี่ย
<coughs> นั่งดิมานั่งดิมานั่งดิมานั่งดิ มานั่งดิ มานั่งมานั่ง ขอบหน่อยดิมันไม่ถึงนะมานั่งขยับขวาหน่อยดิ เออ ยืนสวย
บอส
เฮ้ยหาดูบิวดีๆดิมันอยู่ไม่อยู่เหรอวะ ไม่บิวมันอยู่ไหนเหอะไอ้เหี้ย นั่งใหม่ดิเบล
ห้องนี้วะพี่ห้องนี้วะเนี่ยไอ้ประตูเหล็กเนี่ย
นั่งก่อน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  นั่งก่อน นั่งที่เดิมมานั่งที่เดิมขึ้นไปดูใหม่กัน ขวา ขวาอีกนิดนึงขวาอีกนิดนึง เออ
ใจเย็น
กูเจอบิวมาละ กูเจอบิวละ
อยู่ไหน
มันทำเป็นบิวแหงนนะ
เต่าเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยเนี่ยมีศพอีก
ในห้องเตาอ่ะ นี่ไงบิวมันอยู่นี่นี่ เนี่ยบิวอยู่นี่ข้างหลังนี่ได้ห้องเตาอยู่ อุ๊ยเอ้ยไอ้เหี้ยเตาเยอะเตาเยอะเตาอิ่มอยู่อิ่ม
ไม่ได้บิวเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้บิวเหรอ
ไม่ได้บิวมันปิดตาย โหเตาโคตรเยอะเหี้ย
เยอะดิพี่ขนาดข้างล่างมันเลยครับทิ้งไว้เยอะเยอะมากเลย
อุ้ยเหี้ยเหล็กบานเลย สวยดิ ขึ้นมาต่อตัวขึ้นมา
เฮ้ยตรงนี้ก็พี่ เนี่ยเตาอยู่ประตูนี้
ไหนล่ะ ประตูไหนมึง
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ก็กูอยู
เตาเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ
่ห้องเตาไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นกูเหรอ
นี่ เยอะจริง
มึงไม่เห็นกูเหรอว่ากูอยู่ห้องเตาเนี่ยฮัล
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่
โหลมึงเห็นกูไหมเนี่ย
จอน นั่งนี้จอนนั่งนี้
ไอ้เหี้ยกูบอกกูอยู่ห้องเตาเนี่ย
ชั้นล่างนะพี่ใช่ไหม
เออก็บอกกูอยู่ห้องเตาเนี่ย
จอนนั่งแถวขวามา
บิวมันปิดตายไว้เอาบิวไม่ได้อ่ะ
ไหนบิวตายอยู่ไหนบิวอยู่ไหน
เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอเนี่ยอยู่นี่นี่ นี่มาส่องนี่เนี่ยเนี่ยมาส่องนี่เนี่ย เนี่ย เนี่ยมึงเห็นไหม
ไหนไม่ได้
เนี่ยมึงเห็นไหม ที่เป็นเงียนๆเนี่ยนั่นแหละบิวมัน
เออว่ะ
อุ้ยได้ดินปืนเยอะอยู่ไปกลับ
ปืนอะเยอะมากพี่ปืนอะ
<coughs> เคลียร์หมดยัง
แต่พวกลงอะไรเอาไปโบพอดีผมเก็บมาหมดแล้ว เอาเตามันกลับไหมพี่เตาเล็กอะ
ไม่เอาไม่เอา พังทิ้งไว้ให้มันย่อย
เป็น10เตาอะ
แต่กระสุนเยอะว่ากระสุนเยอะยิงกล่องทิ้งดิ ให้มันย่อยให้หมด
<coughs> แบมปล่อยตัวมาหน่อยดิแบม
ตรงผมมีเตียงนะมาเอาได้
โอ้ยเฮียหลุดเฮียอะไรตอนนี้เนี่ยเลือดลดด้วยเฮีย
มีสองอัน
เว้ยอย่างเต็งเลยเฮีย มันลื้อแล้วมันลื้อแล้วมันลื้อแล้ว เห็นปะเห็นปะ
โอ้ไอเฮียยิงเป็นแม็กไม่โดนสักนัด เยอะยิงเป็นแม็กไม่โดนสักนัด
เอาคนมือไปสับอะ ของเยอะปะ
เยอะอยู่นะเด็กเยอะอยู่เยอะอยู่
เฮ้ยเฮียของเยอะน้ำมันมา
น้ำมันน้ำมัน คิว
ทำแคมป์เก็บมีไม้ปะ
เอ้า
มีไม้มีหิน
ยิงเฉยมี ไปทำไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันมาเอาคืนผมว่า
เดี๋ยวไปทำแคมป์ไว้ เนี่ยทำแคมป์เนี่ยแหละตรงนี้แหละเอาปืนใส่เก็บไว้กระบอกหนึ่งกันเหนียวไว้
ไป ไปข้างหน้าหน่อยก็ได้แต่มันมาเอาคืนใช่หรอ
ก็นั่นแหละ
พ้นเนินนี้ก่อน โอ้โหลูด
เยี่ยม
ลูดได้ถูกเวลามาก
4 บล็อกพอนะ ดูดิ มองไม่ค่อยเห็นว่ะมันมีแคมป์บินอยู่ตรงนี้เว้ย กูจะบินแคมป์มันตรงนั้นเนี่ย
เฟ้งแหข้างหลัง หยอกหยอก
วางเตียงให้กูป่ะน่ะ
ระวังให้กำลังค้า เงียบเงียบ
ใครได้แอร์วะไอ้ใครได้เรือวะ มันได้เรือแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันมาถึงนี่แล้วเนี่ย แอร์หายไปแล้ว
พวกผมชื่อจีนวะ
ชื่อจีนอยู่นานแล้วเอ้ยยังอยู่แอร์ยังอยู่
กำลังว่า
แอร์เรือยังอยู่แอร์เรือยังอยู่ กูเช็คชื่อใหม่ก่อน ตัวเดียวเองบนเรือตัวเดียวเอง
โอ้แบตแม่งลดเร็วเกินแบตเสื่อมแล้วดูทรงแล้วเนี่ยโอเคกำลังไปพี่ แบตเสื่อมแน่เลยดูทรงแล้วเหลือ16แล้วเนี่ยโอ้โห
กูรอดูมันก่อน เวลาเท่าไหร่วะ มองไม่เห็นเวลาวะ แต่ในเรือมีตัวเดียวอะ
ผมข้ามไปเลยนะ
ว่ายมามีตัวเดียวอะ
ต้องผมมีชื่อจีนอะ
ที่จีนไม่ได้อยู่บนเรือ เฮ้ย มีศพคนลอยอยู่ด้วย ศพมันกำลังไหลมาหากูอะ แล้วศพมันกำลังไหลมาหากูอะ อ้าวไอ้เหี้ยนั่นบักตาย อ้าว ใช่ปะ ใช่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 เออ
ไม่บอกบากตาย น่าใช่แหละ
ศพลอยมาหากูแล้วศพลอยมาหากูแล้วศพลอยมาหากูแล้วศพมันลอยมาหากูแล้ว
สงสารวะเย้ย
บักตายก็จบจริงวะอุ้ยยูซี่ด้วยว่ายมาเลยหมดแล้วไม่มีตัวละ สวย
แบ๊
สวยสวยสวย เฮ้ยถ้ายิงมันเลยเหี้ยมันบักตายสัตว์
เลยแบ๊
จบละ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย
น่าสงสารจังเลย
เจอฮาคิกูอะดิ <laughs> แล้วศพลอยมาหากูด้วยนะว่าเหี้ยกล่องเหี้ยลอยมาหากูกล่องแม่งลอยมาหากูกูอยู่ข้างบนอะ และแอร์เปิดแล้วด้วย
ดวงแม่งดีเกิน
และแอร์เปิดแล้วด้วยไอ้เหี้ยต้องดีเกิน
สงสารวะ
อุ้ยอ้าวอุ้ยอุ้ยไดอุ้ย
ตายโง่เฉย
อุ๊ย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  อุ๊ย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 
อันนี้ลงเมื่อคืนใช่ไหมพี่เบน
เออลงเมื่อคืน
ตอนแรกผมก็จะลงเลยแต่ไม่ง่วงก่อนวะ
ไป เอายูซี่ไปเล่น กลับไปขนของในแคมป์เราด้วย
Let's go
กูจะปล่อย
ชิวเฉย อะไรวะดวงดีเกิน
ดวงดี
แต่
ดวงดีเกินไอ้เหี้ยดวงดีจริง ไอ้เหี้ยศพลอยมาหากูมึงคิดดูดิไอ้เหี้ย
แต่เห็นบ้านเมื่อกี้นะอิ่มฟรี
คือ อย่างปั่นเลยไอ้เหี้ย เออไอ้ช็อตนั้นอ่ะกูปล่อยตัวไปเว้ยแล้วกูก็ ไปเกิดตรงไอ้นี่เว้ยเกิดตรงบนอ่ะเข้าใจไหมเออเกิดตรงบนอ่ะแล้วกูก็วิ่งไปหาเผื่อเจอบ้านที่แบบมันเป็นบ้านแร่ใช่ไหมแบบมาบ้านฟาร์มอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่เปิดแม่งไม่ปิดข้างบนกูก็กดดูขึ้นไปข้างบนก็เจอได้ QB ได้ชุดเหล็ก2เซตยูทรงยูซี่เหี้ยงงแดกเลยอะไรวะ
อ๋อในคลิปพี่อะนะใช่ป่ะ
เออเหี้ยงงเลยว่ามาไงวะ
ผมเห็นอยู่
รับกระสุนมาเล่นก่อน ปั้นเกิน ดวงดีจังวะเดี๋ยวนี้ งงจัง
อันนี้แตกลีจริง